ผมจะมาเล่าจุดแตกหักหรือจุดเดือดของทีมชุดยูชุดเยาวชนสาวทีมชาติไทยเรานะครับ มันมีจุดอะไรที่ทำให้ดาวรุ่งของเราเนี่ยไม่ได้พัฒนาโดยแท้จริงนะครับ หนึ่งแรกครับนี่ก่อนพ่อเนี่ย ขอแฉขุดมาเยอะ ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมีหลักฐานนะครับท่านผู้ชมครับ ใครจำกันได้หรือเปล่าครับว่าวอลเลย์บอล U15 เนี่ยครับตอนนี้เขารวมทีมชาติกันอยู่นะครับโดยจะไปแข่งขันวอลเลย์บอลนักเรียนโลกที่เมืองจีนนะครับนี่ครับไปดูรายชื่อนักเรียนโลกก่อนดีกว่าก่อนจะเข้าเชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงเรื่องกันนะครับ มันเป็นการประกาศจากกรมพละศึกษานะครับซึ่งโควต้า การแข่งขันนักเรียนโลกเนี่ยไม่ใช่โควต้าของทางฝั่งสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับนี่ครับจะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลอายุไม่เกิน15 ปีชิงชนะเลิศโรงเรียนโลกประจำปี 2025 ครับณเมืองจูรูครับ เฉินตูครับเฉินหรู เฉินรูอะไรประมาณนี้ครับ สาธารณรัฐประชาชนจีนครับตามที่กรมพละศึกษานะครับและกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะสมาชิกสหพันธ์โรงเรียนกีฬานานาชาตินี่นะครับ นี่ครับ ISF ในนามประเทศไทยนะครับมีกำหนดส่งคณะนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ คือการแข่งขันเนี่ยจะเห็นได้ว่ารายชื่อเนี่ยครับมีนครนนท์เนี่ยมากถึง7คนด้วยกันนะครับส่วนผู้เล่น กลุ่มโรงเรียนอื่นเนี่ยมีทั้งหมด8 9 10 11 12ผู้เล่นจากโรงเรียนอื่นเนี่ยมีทั้งหมด5คนด้วยกันครับจากเทพมงคลรังสีนะครับ เทศบาล1โรงเรียนเอียง สามัคคีเทศบาล3วัดชัยนาวานะครับแล้วก็บดินทร์เดชาแล้วก็โรงเรียนวังจันทร์วิทยานะครับใช่ไหมครับ หลายคนเนี่ยที่เห็นว่าเฮ้ยน้องเอ็มม่าไปไหนวะเนี่ยแล้วน้องแป้ง อุมารินเนี่ยไปไหนเนี่ยสองตัวที่เด่นๆไม่ใช่สองตัวเด่นสองตัวที่เป็นดาวรุ่งระดับประเทศของเรานี่หายไปไหนครับท่านครับ นี่มันเป็นแกนของการแบ่งแยกประมาณหนึ่งของวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยของเรานะครับถึงแม้ว่าจะอ้างได้ว่านี่คือ ถ้วยกรมพละศึกษาก็ตามทีถ้วยที่ทางกรมพละเนี่ยเป็นคนจัดหาสตาฟโค้ชและเป็นคนคัดให้นะครับ เพราะว่านี่ครับเขาคัดไปในช่วงเดือนไหนละช่วงกลางปีนะครับนี่ครับกลุ่มคนคัดเนี่ยเขาเป็นให้สิทธิ์ทางฝั่งของนครนนท์เป็นคนคัดนะครับหลักๆเลยนะครับโดยโค้ชเอ็มเนี่ยจะเป็นคนพาทีมไปแข่งในครั้งนี้นะครับ มันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างจะสามารถรวมตัวผู้เล่นได้ดีแล้วครับ มันแตกต่างจาก U16 ที่เราไปชิงแชมป์เอเชียมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ โดยนี่ครับ U16 ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจอร์แดนนะครับท่านผู้ชมครับช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยเราก็จัดทีมไปแข่งนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมีโรงเรียนใครบ้างครับนครนนท์1 2 3 4นครนนท์4คนนะครับและบดินทร์เดชา1คนก็คือน้องคนเดิมด้วยเนี่ยใช่ครับ น้องตัวเล็กๆครับที่ตีเก่งๆอ่างทองมากันทั้งหมดเนี่ย3คนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับน้องเอ็มม่า เบอร์ 7ปุ๊บอยู่อ่างทองใช่ครับโดยอ่างทองเนี่ยบอกว่าไม่ได้ส่งเอ็มม่ามาคัดนะครับส่วนน้องแป้งเนี่ยอุมารินเนี่ยก็ไม่ได้ส่งตัวมาคัดด้วยเช่นเดียวกันครับมันแสดงถึงการ ค่อนข้างจะจำกัดสิทธิ์ของกีฬาโดยที่สตาฟโค้ชเนี่ยเหมือนกับว่าอันที่จริงรายการนักเรียนโลกเนี่ยถือว่าเป็นรายการที่ใหญ่มากเลยนะครับแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่า หลายโรงเรียนเนี่ยไม่ส่งตัวอันที่จริงมันอยู่ที่กลุ่มสตาฟนะครับโดยชุด U16 ทีมชาติไทยที่ไปจอร์แดนเนี่ยครับเขาก็ใช้อาจารย์จรัญนะครับในการคุมทีมนะครับโดยอาจารย์จรัญเนี่ยครับแน่นอนแล้วครับว่าแกเนี่ยครับก็เป็นโค้ชในระดับโรงเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ แต่ตามรายชื่อเนี่ย นี่ครับแกคุม U16 ทีมหญิงนะครับแกเคยคุม U17 มาแล้วตอนปี 2023 U18 ตอนปี 2022 นะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่า โค้ชจรัญเนี่ยเคยคุมมาแล้วหลายชุดด้วยกันนะครับแต่ปัญหาก็คือนะครับท่านผู้ชมครับ ทางฝั่งของ U16 ไทยเนี่ย ค่อนข้างจะมีการสับเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมาแล้วหลายมือด้วยกัน 16 17 18 ไม่ได้ขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับไม่มีอาจารย์คนไหนอยู่คุมทีมน้องๆแบบ จีรังยั่งยืนเหมือนกับคอนเซปต์ของญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยอาศัยคอนเซปต์ในการใช้โค้ชคนเดียวคุมแบบยาวๆเป็นชุดๆไปนะครับรวมถึงเกาหลีใต้เนี่ยที่ได้แชมป์เอเชียใน U16 เนี่ยก็ได้ใช้โค้ชชุดใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วรวมถึงประเทศอื่นด้วยไปดูกันดีกว่า คาซัคสถานครับหนึ่งในประเทศที่กำลังพัฒนาวอลเลย์บอลอยู่ในตอนนี้เนี่ยซึ่ง อันดับโลกเนี่ยไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับใช้โค้ชที่ไม่มีประสบการณ์เลยขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชชุด U16 ทีมหญิงนะครับเป็นการทดลองโค้ชนะครับ1ทัวร์นาเมนต์แรกของเธอเท่านั้นนะครับ นี่ครับของเขาเท่านั้นครับ ได้อันดับ9ไปครองนะครับ นี่ครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับไปดูที่เมืองจีนนะผู้ชมครับเมืองจีนเนี่ยประกาศรายชื่อโค้ชนะครับชื่อ เหออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเหอกี้ ชื่อเหมือนกับตัวในสามก๊กนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ เขาก็ใช้โค้ชหญิงที่ตอนนี้เนี่ยครับเป็นโค้ชใหญ่อยู่ทีมมหาวิทยาลัยยูนนานนะครับใช่ไหมครับยูนนานเนี่ย ถ้าขับรถไปเนี่ยจากเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยทะลุไปจีนเนี่ยก็ไม่ไกลแล้วแหละครับตอนนี้นะครับ ให้มาเป็นโค้ชทีมชาติครั้งแรกของเธอนะครับนี่ครับ โค้ชทีมชาติครั้งแรกเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนชุด U16 ของจีนนะครับแล้วพาทีมเนี่ยถือว่าล้มเหลวนะครับเพราะว่าไม่ได้เข้าชิงนะครับ แม้แต่จีนเนี่ยถือว่ากล้ามากครับเขาทดลองโค้ชใหม่ๆผ่านทางการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เล็กๆนี้ก่อนเนี่ยครับแต่เราเนี่ย เราไม่เคยเห็นโค้ชดาวรุ่งแบบที่ไม่ได้เป็นช่วยคือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับเราให้เจ็ดเซียนเนี่ยคุมชุดยูไปเลยครับไม่ต้องเอาอาจารย์อะไรมาเป็นแล้วประมาณนั้นแหละครับแต่เขาเนี่ย ใช้กลุ่มผู้เล่นที่ใช้กลุ่มตัวที่ skill เนี่ยไม่สูงมากเพื่อที่จะได้ฝึกกลุ่มโค้ชไปด้วยในตอนนี้ครับเห็นได้ว่าทางฝั่งของเราเนี่ยขาดกลุ่มโค้ชที่พาไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยมีแต่ตัวเดิมๆเท่านั้นนะครับนี่ครับเคยพาไปเล่น VTV ครับ ตอน 2016 ด้วยนะครับ ตอนเป็นสตาฟนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับพาทีมมหาลัยเดี๋ยวเช็คก่อนได้แชมป์หรือเปล่าครับก็ไม่ได้แชมป์อยู่เลยครับนี่ครับคว้าอันดับที่10ของประเทศมานะครับโอ้แต่อันดับที่10ของประเทศเนี่ยเมืองจีนนะครับ <laughs> ไม่ใช่เล็กๆก็ถือว่าใช้ได้ในกลุ่มของ โค้ชที่เกิดแค่ปี73นั้นเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงอีกด้วยนะครับ ส่วนญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าคอนเซปต์ของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาแข็งแกร่งและมีโค้ชให้เลือกเนี่ยจำนวนเยอะมากกว่าทางฝั่งไทยเรา จะพูดว่าเยอะของเยอะแล้วก็เยอะเยอะเยอะสุดๆครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าอะไรนะครับเขาจะโค้ชนี่ครับท่านผู้ชมครับ เขานอกจากโค้ชก่อนโค้ชก่อนโค้ชเขาใช้ team manager ครับหรือคล้ายๆกับน้าแชมป์ของเราเนี่ยครับ น้าแชมป์ของเราเนี่ยเป็น team manager อยู่แล้วครับที่จัดการเรื่องราวต่างๆในแคมป์แต่นี่เนี่ยขนาดชุดU16ญี่ปุ่นใช้ นี่ครับคิโยชิ อาโบะครับซึ่งเนี่ยครับแกเคยผ่านงานแกเป็นผู้จัดการทีมครับแล้วเนี่ยปีก่อนแกไปเป็นผู้ช่วยโค้ช GS Caltex นะครับแล้วปีก่อนนู้นแกเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชายของวอลเลย์บอลทีมชาติวอลเลย์บอลสโมสรเกาหลีนะครับเมื่อ2ปีก่อนและเมื่อ3ปีก่อนเนี่ยแกเป็นนี่ครับโค้ชใหญ่ของฮิเมจิ1ปีนะครับก่อนที่สลิงเกอร์เนี่ยจะเข้ามาคุมทีมในตอนนั้นนะครับ นี่ครับ ก่อนหน้าเนี่ยแกก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายหรือ sport director ของฮิเมจิด้วยครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยแกเคยคุมชุดU11ผู้หญิงดูครับโอ้โหประสบการณ์โค้ชแต่ละตัวนี่ครับ ไม่ธรรมดาแล้วดูสิครับมากลายเป็นผู้จัดการทีมได้ไงแสดงว่าเขาใช้โค้ชคู่กันนะครับทีมชาติญี่ปุ่นพวกโค้ชใหญ่ตามรายงานเนี่ยเป็นโค้ชคนนี้ครับไดอิชิ เซอุกุสะครับเซอุกุสะ ซึ่งโค้ชคนนี้เนี่ยยังไม่รวมอีกเดี๋ยวขอก่อนเข้าโค้ชหลัก โค้ชกลุ่มผู้ช่วยโค้ชของชุดนี้เนี่ยใช้โค้ช NEC นะครับที่เป็นโค้ชชุดใหญ่นะครับมาคุม U16 ในครั้งนี้ด้วย อดีตโค้ช NEC นะครับ หรือว่าสมัยนี้ยังคุมนะไอตัว คุณอาที่หล่อนะครับโค้ชใหญ่ NEC มาเป็นผู้ช่วยโค้ชครับโอ้โหคิดดู ไปที่ไดอิชิกันต่อครับน้าไดอิชิเนี่ยเคยคว้าพาทีมคว้าแชมป์เอเชียหรือว่าอันดับ2ในชิงแชมป์โลกมาแล้วด้วยนะครับ แล้วดูครับคอนเซปต์ของการทำทีมเขาทำไง นี่คือ โค้ชของสมาคมโดยแท้จริงนะครับไม่ได้ทำงาน เป็นโค้ชโรงเรียนหรือโค้ชมหาลัยเลยนี่คือ step ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับแตกต่างจากจีนนะครับที่ดึงจากมหาลัยมา รวมถึงแตกต่างจากไทยด้วยครับที่เอาโค้ชโบราณเดิมๆเนี่ยมาเป็นนะครับไม่กล้าเสี่ยงเอาโค้ชใหม่ๆไม่กล้าปั้นมาเลยนะครับ โดยแกเนี่ยครับอันนี้จริงนะครับแกเกิด1980เท่านั้นครับดูครับตอนนี้2025 80เท่าไหร่แล้วประมาณ45ปีครับ จำเลขไว้นะครับ45ปีแล้วแกเริ่มคุมทีมญี่ปุ่นเนี่ยตอนไหน45ปีนั่นครับ แกเริ่มคุมทีมญี่ปุ่นตั้งแต่ชุด U19 ตอนปี2012นะครับเกิดปี808โอ้โห คุมนี่ครับนี่คือการปั้นโค้ชของญี่ปุ่นนะครับคุมทีมชุด U19 ญี่ปุ่นตั้งแต่อายุ30ต้นๆ31 32เท่านั้นนะครับ ได้เป็นผู้ช่วยโค้ชเลยครับก่อนจะมาเป็น หัวหน้าผู้ฝึกสอนชุด U17 ในปี 2014 ลีก2ปีต่อมาครับตอนอายุ34ปีครับโอ้โหมาเป็นเฮดโค้ช U17 ตอนอายุ34ปีเท่านั้นโอ้โห นี่ครับตอนแรกเนี่ยคุมทีมชายอยู่นะครับ2ปี ทีมชายวอลเลย์บอลนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเข้าทำงานกับสมาคมแล้วดู step การให้ คุมนักตบสาวนะครับ เขาคุมทีมให้มันเป็นระบบเดียวกันได้เพราะว่าเขาใช้โค้ชคนเดียวแล้วปั้นนักกีฬากลุ่มเดียวกันโดยดึงตัวนักกีฬามาเข้าแคมป์ทุกเดือนนะครับแล้วก็ส่งทีมแข่งขันแล้วทีมเวิร์กเนี่ยมันจะยอดเยี่ยมมากเพราะใช้โค้ชคนเดียวด้วยนอกจากซ้อมแคมป์ทุกเดือนแล้วเนี่ยยังใช้โค้ชคนเดียวตลอดที่นักกีฬากลุ่มนั้นเนี่ยเป็นเยาวชนด้วยครับดู step 2012แกคุม U19 2013แกคุม U20 นี่ครับแล้วไป U21 ตอน2013นี่ครับ21แล้วก็23 U23 นะครับสังเกตได้ว่าเนี่ย แกเนี่ยจะปั้นมาเป็นลำดับลำดับอยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆว่านักเตะกลุ่มเดิมนะครับแกจะ คุมยาวถึง4ปีด้วยกันเป็นคอนเซปต์ของญี่ปุ่นเขานะครับตั้งแต่ตอนปี2022ถึงปี2023ครับต่างจากโค้ชไทยแน่ครับที่พอ U15 นี่ก็เปลี่ยน U16 ก็เปลี่ยน17 18 19มันเปลี่ยนทุกชุดครับโอ้แล้วจะตบอย่างนี้เดี๋ยวนะเฟิงคุณก็มาอีกครับนั่นครับแล้วพอมาปี2024ครับใน2014ครับแกคุม U17 เห็นไหมครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอชุดใหญ่ขึ้นเนี่ยแกก็พา U17 ไปเล่น U19 นี่ครับ นี่ครับ แล้วพอมาเริ่มสตาร์ทใหม่เนี่ย2017พาทีมไปปี2018พา U18 นี่ครับแล้วพอมาปี2018เนี่ยแกได้คุมทีมยาวๆอีกรอบนึงนะครับ U17 U18 U20 นี่ครับคอนเซปต์ชัดเจนมาก แล้วพอมา2023เนี่ยแกก็ได้ปั้นทีมดีๆเกิดขึ้นครับได้รองแชมป์โลกก็ได้แชมป์เอเชียนะครับ U16 ตอนปี2023ของญี่ปุ่น U17 ตอนปี2024 U18 ตอนปี2024แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ครับตอน U16 2025ครับนี่ครับ step การปั้นของแกเนี่ย คือญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โห รูปแบบการทำงานเนี่ยถือว่าตั้งใจมากนะครับที่ทำทีมด้วยโค้ชขนาดนี้นะครับ คิดดูว่าทำงานกับสมาคมเนี่ยมันเป็นระบบดีขนาดไหน นี่ครับนาไดอิชินะครับ ยังไม่รวมทีมชาติไต้หวันนะครับท่านผู้ชมครับไต้หวันก็ไม่ได้ใช้โค้ชปรมาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญสูงขนาดนั้นในชุด U16 นะครับเพราะว่าเขาก็ปั้นโค้ชเช่นเดียวกันครับนี่ครับเป็นโค้ชคนแรก นี่ครับยางหุยลู่ครับยางหุยหู อ่านชื่อไม่ถูกจริงๆภาษาจีนครับเป็นโค้ชหน้าใหม่ใน ผู้ฝึกสอนเช่นเดียวกันครับชีวประวัติหาไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกันนะครับ และแต่เนี่ยเป็นโค้ชหัวหน้าทีมเนี่ยครั้งแรกครับเป็นเฮดโค้ชครั้งแรกนะครับ โค้ชใหม่ทั้งนั้นมีแต่โค้ชไทยนะครับที่เอาโค้ชโบราณมาเป็น อันที่จริง เราควรจะโฆษณาเรื่องนี้นะครับที่เราเนี่ยควรจะมีโค้ชที่เป็นกลุ่มดาวรุ่งจริงๆนะครับไปคุมชุดยูต่างๆเนี่ยได้แล้วครับแล้วเลือกเอาอาจารย์คุมเสี่ยงไปเลยครับ เอานักตบอะไรที่เก่งๆที่เราเนี่ยอยากให้เป็นเนี่ยไปเลยครับปั้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ รวมถึงถ้าพูดถึงเกาหลีใต้ที่ได้แชมป์ใช่ไหมครับ เกาหลีใต้ที่ได้แชมป์ล่าสุดเนี่ยครับเขาเอาใครไปคุมทีมครับใช่ไหมครับเฮดโค้ชใช้ลีซังโยครับแล้วผู้ช่วยโค้ชเนี่ยใช้ซุกคังยองครับ นี่ครับซุกคังยองเอ้ยนี่ครับลีซุงยองครับ ก็เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมใหญ่จาก ทีมหญิงของ เรดสปาร์คนะครับที่มาทำงานเป็นโค้ชใหญ่ U16 นะครับแล้วพาทีมคว้าแชมป์อายุเนี่ยเพียงแค่ยังไม่มากครับเกิดปี 86 อายุ 39 ปีนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับคิดดูสิครับ คุมทีม GS Caltex เอ้ยคุมทีมเรดสปาร์คเนี่ยในช่วงปี2000เฮ้ยไม่ใช่คุมทีมเป็นผู้ช่วยโค้ชเนี่ย 2021 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมาทำงานกับสมาคมเกาหลีใต้ครับเป็นลิเบโร่นะครับลิเบโร่ที่สูง183ครับรวมถึงผู้ช่วยโค้ชเนี่ยก็เป็นมือขวาโค้ชใหญ่เช่นเดียวกันครับนี่ครับเกาหลีใต้ U16 ทีมชาติเกาหลีนะครับคังยองซุกครับ ประสบการณ์ไม่ธรรมดาเหมือนกันผู้ช่วยโค้ชของพิงค์สไปเดอร์ครับเมื่อปี 2020 ถึงปี 2022 นะครับ รวมถึงนี่ครับทำงานในโคโววีลีกกับหลายสโมสรมาแล้วทั้งทีมชายทีมหญิงรวมถึงเคยเป็นโค้ชฝึกหัดของสมาคมที่สมาคมเคยปั้น เมื่อปี 2013 ปี 2015 ครับคิดดูสิครับมาทำงานกับสมาคมเนี่ย 3-4 ปีก่อนแล้วเข้าสู่วงการวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นะครับโอ้โห นี่ครับ รากฐานวอลเลย์บอลในการสร้างโค้ชของเนี่ยผมว่ามันยังน้อยจนเกินไปครับเราเนี่ยอาจจะถูกโหมโฆษณาในเรื่องของการปั้นดาวรุ่งอะไรมากจนเกินไปแต่คนที่จะปั้นดาวรุ่งของเราเนี่ยครับมันมีจำนวนน้อยมากจนเกินไปครับ เพราะเราไม่กล้าเสี่ยงที่จะปั้นโค้ชดีขึ้นมาหรือโค้ชเนี่ยกลัวที่จะถูกแย่งงานแล้วก็พอโค้ชถูกแย่งงานเนี่ยก็ไม่สามารถปั้นนักตบที่ตัวเองเนี่ยจะดันโรงเรียนของตัวเองได้ มันจะกลายเป็นรูปแบบที่อย่างว่าครับลูกรักนะครับผมเคยมีประสบการณ์อย่างยิ่งไม่อยากจะบอกว่าผมก็เคยคว้าแชมป์กีฬาในระดับหนึ่งแหม แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับอาจารย์มีอยู่คนเดียวแล้วผมเนี่ยเป็นชุดเล็กอ่ะสมมุติว่าผมชุด U15 และรุ่นพี่เนี่ยชุด U16 อาจารย์บอกอ่ะเธอคว้าแชมป์นี่ใช่ไหมล่ะเธอได้ไปแข่งระดับประเทศอุ๊ย รุ่นพี่ U18 ก็ได้ไปแข่งระดับเอ้ยไม่ใช่ ได้แข่งระดับภาคเหมือนกัน U15 ได้แข่งระดับภาค U18 ก็ได้แข่งระดับภาคเอ้ยแต่โรงเรียนเรามีโค้ชแค่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอไปคุมทีม U18 นะพี่เขาจะออกจากโรงเรียนแล้วเดี๋ยว U15 เนี่ยค่อยอ่ะเดี๋ยวฝากทีม U15 ของเธอเนี่ยไปกับโค้ชมือ2ไปกับโค้ชที่เขาได้อันดับ2แล้วกันหลังจากนั้นครับทีมที่ผมเนี่ยเป็นเบอร์1ของระดับจังหวัดมาเนี่ยโอ้โห โค้ชมันไม่ให้ลงเลยครับครับนี่คือผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์แย่ๆในเรื่องของการโดนลูกรักจำกัดสิทธิ์ในการแข่งขันระดับภาคมาก่อนครับหลังจากที่เคยคว้าทีมถล่มไอทีมเบอร์2เนี่ยคว้าแชมป์ระดับจังหวัดมาแต่โค้ชไอเบอร์2จังหวัดที่อาจารย์เขาคุยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวน้องเอาทีมพี่ไปแข่งแทนด้วยนะน้องได้เบอร์2ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาทีมแชมป์ไปฝากด้วย แชมป์กูไม่ได้ลงเลย <laughs> ไม่ได้ลงเลยแม้แต่ โหได้ลงแบบนับวินาทีได้ครับท่านผู้ชมครับทั้งที่ตอนรอบชิงระดับจังหวัดเนี่ยเราถล่มมันมาเลยนะ <laughs> ไม่มีผล นั่งหน้าจ่อยเลยอาจารย์ที่ดูอยู่ข้างบนเนี่ยที่เขาแวะมาดูเนี่ยอาจารย์ เขา ก็ไม่รู้จะพูดไงตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์ไม่ช่วยผมเลยพอโตขึ้นผมรู้เลยครับว่า โอ้โหมันเป็นเรื่องที่พูดกันไม่ได้ครับในกลุ่มของผู้ใหญ่ว่าอาจารย์ไม่เอาเด็กผมลงเรือมันทำให้กระทบกระทั่งกันใหญ่โตกว่าที่พวกเราคิดเยอะมากครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของถ้ามีเรื่องของเด็กเขาเด็กเราแล้วเราเนี่ยมั่นใจเด็กเราแล้วอาจารย์คนนั้นเนี่ยไม่ให้เอาลงนะ มันก็เลย แหม พูดยากครับและนี่แหละครับคือจุดที่ทีมชาติไทยเราเนี่ยจะเป็นปัญหาในอนาคตได้ครับถ้าเราไม่กล้าปรับเปลี่ยนอะไรแบบจริงจังนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ